Region bereits zugesagt haben. Das Wichtigste aber ist, wir versuchen hier wirklich.
Ja, liebe Zuschauer, wir verabschieden uns jetzt aus der Pressekonferenz.
โอ้โหออกมานอกบ้านทุกคน หนิงยังไม่เก็บพริกที่เหลือเลยค่ะแต่นิดเดียวเองอ่ะ ลวกไปหมดเลย โอ้ยอุ้ยต้นนี้ยัง นิดนึงยังได้อยู่ โอ้ยเดี๋ยวจะเก็บ ดูใบไม้ก็ร่วงเอ้ยลิลลี่ <laughs> ลิลลี่ดีใจแม่ออกมาดีใจแม่ออกมาด้วยเนี่ยฮะ ใช่ไหมลูกอ่ะเก้าเก้าเก้าเอ้า เอ้าเอ้าเอ้ามัน <laughs> ดีใจใช่ไหมล่ะ อุ้ยไปดูผักเดี๋ยวค่อยดูผักเนาะ จะเอลิลลี่เอ้า สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะออกมาในสวนทุกคนหนิงลืมผักบางส่วนยังไม่ได้เอาเข้าบ้านตะไคร้หนิงก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่วันนี้แบบรู้สึกดีอยากมาเล่าเรื่องข่าวที่วันนี้ทั้งวัน ปกติแล้วที่เยอรมันน่ะจะออกข่าวเกี่ยวกับโควิดเป็นส่วนใหญ่นะคะในทีวีเนาะ ออกข่าวในช่างใหญ่ก็นั่งดูดูดูหนิงก็แบบ คุณมาดูสินี่พูดเขากำลังประชุมเรื่องวัคซีนที่ได้ผลออกมาค่ะทุกคนแล้วหนิงแบบอุ้ยนั่งลุ้นแล้วในช่างใหญ่ก็อธิบายให้ฟังเพราะว่าหนิงก็ไม่เข้าใจทั้งหมดเขาก็พูดเร็วมากเขาก็แบบคือการประชุมก็คือการข่าวทั่วถึงในยุโรปเลยนะคะทุกคน ลินดี้ดีใจกับแม่ไหม ดู ตอนช่วงเมื่อกี้ก็ คือเขาประชุมกันก่อนเกี่ยวกับเรื่อง คริสต์มาสนะคะเพราะว่าใกล้จะถึงวันคริสต์มาสนะคะเขาก็จะมี Heiligabend วันที่ 24 ตอนค่ำๆนะคะคือแต่ละครอบครัวเขาจะมารวมตัวกันแล้วก็ <coughs> จัดงานคริสต์มาสสำหรับครอบครัวนะคะ ในทางเยอรมันเขาก็ประชุมกันว่าเฮ้ยจะให้จัดไหมหรือไม่ให้จัดหรือว่าอะไรยังไงเขาก็เลย เอาไปเอามาเขาก็ประกาศให้ คือมีกิจกรรมในครอบครัวจัดงานเลี้ยงสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะได้ไม่เกิน10คนนะคะ ก็เราก็ครอบครัวเราก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ เพราะว่าปกติเนาะครอบครัวหนึ่งที่อยู่ที่นี่เราก็จะจัด ด้วยกันคือ ลูกสาวก็มานะคะก็แม่ของลูกสาวคือภรรยาเก่าในช่างใหญ่ก็มาพร้อมกับ สามีของเขานะคะแล้วก็มาร่วมกันเราก็มีแค่รวมกับพ่อปู่แม่ย่าก็7คนนะคะ ถามว่าทางแถบ การล็อกดาวน์อะไรทางแถบเมืองหนึ่งหรือว่าทางเยอรมันนะคะแถบเนี้ยนะก็ ไม่ได้ล็อกดาวน์เหมือนตอนแรกที่มีโควิดรอบแรกนะคะเหมือนกับคือห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆแหล่งช้อปปิ้งลินลี่วิ่งไปวิ่งมา อันเนี้ยแต่ก่อนเนี่ยคือปิดนะคะ ปิดคือไม่มีการช้อปปิ้งไม่ให้ไปซื้อของ คือไปซื้อของใช้แล้วก็กลับบ้านได้ แต่ว่าช่วงนี้คือทุกอย่างเปิดไปช้อปปิ้งได้ แต่ว่าก็คือปิดใช้แมสปิดใช้ต้องมีรถเข็นเข้าไป แต่ละคนต้องอยู่ห่างกันเว้นช่วงห่างกันต้องมีรถเข็นทุกคนที่เข้าไปห้างสรรพสินค้าอะไรเงี้ยให้เว้นระยะห่างอะไรเงี้ยนะคะ การป้องกันเขาก็มีที่ล้างมือที่น้ำยาฆ่าเชื้อให้อะไรเงี้ยนะคะเขาก็วางไว้ให้ใช้ให้ฉีดเอาเองนะ แต่มาพูดถึง คือมาพูดในสวน <coughs> ตอนนี้4 องศานะคะทุกคน โอ้ย ดูดอก ดาวเรือง ดาวเรืองของหนิงเหี่ยวแล้ว โอ้ย เดี๋ยวจะพาไปดูผัก ทุกคนวัคซีนที่เขาผลิตออกมาตอนนี้ คือบริษัทจะเป็นเครือที่ร่วมกันกับ อยู่ทางอเมริกาด้วยนะคะ แล้วก็ของแต่เครือ คือ โอ้ยลินลี่ คือ แลบเนี่ยห้องแลบที่เยอรมันเนี่ยนะคะ ก็จะมีอยู่สองส่วน คือในส่วนหนึ่งที่คือเขาก็ร่วมกันในแถบยุโรปอะไรเงี้ยนะคะ เขาสามารถผลิตวัคซีนตัวนี้ออกมาคือได้ผลสำเร็จ 94%ค่ะทุกคนใน 100%เหลืออยู่อีก 6%เนี่ยก็คืออาจมีความคลาดเคลื่อนอะไรได้นะคะ คือได้ผลกับวัคซีนตัวเนี้ย สามารถยับยั้งโควิดเนี่ย นะคะ ได้ตัวยาตัวเนี้ยวัคซีนตัวเนี้ยออกมานะคะ เป็นผลสำเร็จได้ 94%แล้วตอนนี้นะคะ ถามนายช่างใหญ่หลายรอบนะ เพราะว่าหนิงก็ฟังในทีวีก็ยังไม่ได้เข้าใจทั้งหมดหนิงก็เลยมานั่งถามนายช่างใหญ่ ดูลินลี่ นี่อะไร อะไรนะ อ๋อ ต้นกล้วย นายช่างใหญ่ก็อธิบายให้หนิงฟังนะคะ หนิงก็อยากจะฟังอยากจะเคลียร์ คือมันรู้สึกดีใจคืออย่างน้อยก็ค้นพบได้แล้วนะคะ แล้วก็จะเอาออกมาใช้แล้วนะคะ ค่ะ อ้วนเนอะคือทางประเทศอังกฤษนะคะ ก็ได้ นำตัววัคซีนตัวนี้ไปแล้วนะคะ ก็คือเขา จะมีการผลิตยาเหมือนกับการผลิตยาใช่ไหมล่ะ เราผลิตตัวยาเหมือนกับยาพาราเซตามอลอะไรเนี้ยออกมาจะใช้กับคนก็ต้องมีฝ่ายตรวจสอบพวก ตรวจสอบตัวยาเนาะเหมือนกับ การผ่านพิสูจน์การผ่านอย.อะไรอย่างเงี้ยว่าใช้กับคนได้หรือยังอะไรเงี้ยนะคะ พอดีทางประเทศอังกฤษเนี่ย เขามีฝ่ายตรวจสอบเหมือนกับ การตรวจสอบผ่านอย.เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเอานำไปฉีดให้กับคนนะคะ คนที่ประเทศอังกฤษแล้วนะคะ คือพรุ่งนี้เขาจะนำไปใช้แล้วทุกคน คือหนิงดีใจ แค่ได้ยินว่ามีวัคซีนแล้วเงี้ยแบบมันดีใจเราจะได้กลับบ้าน คืออยากกลับบ้านมากๆเลย แต่ว่ามันก็ต้องรอเนาะ เพราะว่าทางเยอรมันเนี่ย เขาในข่าวในทีวีนะ อันนี้คือเขาข่าวคือการประชุมนะคะ เป็นประชุมออกหน้าจอแบบมี อะไรนะ <laughs> นายกรัฐมนตรี มีอะไรพูดร่วมกันเกี่ยวกับหมอกับอะไรเนี่ยด้วยเนาะ คือแบบ ทางเยอรมันนะคะ ก็จะ คือเขาคิดไว้ว่าประมาณวันที่ 29 ธันวาคม จะนำวัคซีนตัวนี้ออกมาใช้มาฉีดให้กับคน ซึ่ง เขายังไม่ได้มีเยอะนะคะ ปริมาณอะไรอย่างเงี้ย เขาก็คงจะฉีดให้กับหมอให้ พยาบาลให้กับคนแก่อะไรก่อนเนาะ ก็ยังดีที่แบบว่าเขาค้นพบวัคซีนตัวนี้แล้วทุกคนแล้วแบบเฮ้ยแบบดีใจมากหนึ่งดีใจมากหนึ่งอยากจะมาบอกเพราะว่า <laughs> ความดีใจคือ มันมีทางออกแล้วอะไรเงี้ยคือเนาะทุกคนดีใจไหมคะ แล้วไอ้ตัวยาตัวเนี้ยคือตัววัคซีนตัวเนี้ยเขาก็บอกว่าจะต้องเก็บในอุณหภูมิที่เย็นมากๆคือติดลบถึง70องศาเซลเซียสนะคะถึงจะอยู่ได้นะคะตัวยาตัวเนี้ยตัววัคซีนเนี้ยนะ ก็เหมือนก็เขาแช่เป็นหลอดเป็นหลอดเป็นหลอดอะไรไว้นะ ก็ เขาบอกไว้ว่าการขนส่งหรือการส่งไปที่ไหนก็ตามก็ต้องแบบอยู่ในอุณหภูมินี้คือติดลบถึง70องศาทุกคนที่จะสามารถรักษาคุณภาพของตัวยาวัคซีนตัวนี้ได้แต่ดีนะทุกคน 94% อ่ะเหลือแค่ 6% เองตอนนี้เขาก็ต้องแบบมันอาจจะมีอะไรคลาดเคลื่อนนิดๆหน่อยๆนะแต่ว่าก็คือค้นพบได้ออกมาแล้วทุกคนแล้วก็ เยอรมันเขาก็ประกาศนะคะว่าประมาณวันที่29เนาะแต่ว่าถ้าเอามาใช้เอามาฉีดแล้วก็เราก็คงจะต้องแบบ ดูเวลาด้วยว่า เขาจะผลิตออกมาได้เยอะแค่ไหนอะไรมันยังไงมันก็ต้องใช้เวลานะคะแต่ว่าวันนี้ดีใจคือเขา ค้นพบวัคซีน รักษาโควิดแล้วต้านโควิดแล้วทุกคน <laughs> ดีใจ ดีใจดีใจในสวน ไม่หนาวแล้ว <laughs> คุณดูพริกหนึ่ง <laughs> โอ้ยยังใช้ได้ไหม เอ้ยนี่ยังได้อยู่ โอ้ยต้นนั้นยังได้อยู่เก็บก่อนเก็บก่อน นี่อากาศเปลี่ยนไปดูค่ะทุกคน อากาศเปลี่ยนฤดูเปลี่ยน โอ้ย เหลือแต่กิ่งแล้วทุกคนเอ้ย เดี๋ยวเราค่อยมาชมความสวยงามกันอีกเนาะตอนเดือนมีนาเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิใหม่นะคะเรามาดูผักหนิงซิว่าเป็นยังไง คนหนิงจะให้ดูความประหลาด กระหล่ำดอกต้นนี้ มีถึง6หัวในต้นเดียวทุกคน1 2นี่3 4 5 6โอ้โหต้นใหญ่มากดูค่ะนี่นี่นี่ โอ้โหปลูกต้นเดียวได้6หัว สุดยอดโอ้ยกระหล่ำยังทนเลย ทนหนาวจริงๆโอ้ยเดี๋ยว จะตัดหนูบ้างแล้ว แมวน้อย แมวน้อยน่ารักเฮ้ย <laughs> อุ้ยมองไปเหลืองอลามใช่ลูกเอ้ย โอ้ยกวาดใบไม้สิคะอุ้ยผักชี ผักชีทนหนาวนะทุกคน ขนาดวันนั้นติด-3นะตอนกลางคืนนี่ยังสดอยู่เลยนะคะดูใบ ทุกคนเดี๋ยวนี้จะพาชมกระต่าย กระต่าย กระต่ายน้อยกระต่ายกระต่ายน้อยกระต่ายน้อยน่ารักเอ้ย เอ๊ะ เห็นกระต่ายไหมเดี๋ยวกระต่ายจะกระโดดให้ดูนั่นนะกระต่ายหรือลิงนะลิงลิงหรือเปล่าโอ้ยลิงลิงไปแล้วไปข้างบ้านแล้ว ทุกคนนี่แหละค่ะก็มีเรื่องเอาหมวกปิดหน้าที่จะอยากเล่าให้ฟังนะทุกคนคือความดีใจนะคะ <laughs> นี่เข้าบ้านไปแบบหนึ่งรู้สึกหนาวแล้วทุกคนเดี๋ยวไปเอา อะไรมาใส่พริกดีกว่านะคะเดี๋ยวจะเก็บพริกที่ยังรอดเข้าบ้าน เย้ทุกคนดีใจด้วยนะคะยังไงที่หนึ่งดีใจคือความหวังที่จะได้กลับบ้านเร็วๆนะคะ คือ ตอนนี้หนิงก็กลับได้แหละแต่ว่ามันก็กักตัว14วันแล้วก็มันอยู่ในช่วงที่ยัง โควิดยังนั่นอยู่ถ้าเรากลับไปแล้ว การกักตัวหรือว่าถ้าเราติดเชื้อระหว่างการบินหรือไปติดกับใครอะไรยังไงเนาะมันก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้นะคะแล้วก็ยิ่งไปหาพ่อแม่เอ้ยพ่อไม่อยู่แล้วไปหาแม่อีกไปหาครอบครัวพี่น้องอีกก็ คือถ้าเรามีเชื้อมีอะไรไปติดเขามันก็ไม่ดีนะคะคืออันนี้ ก็ ดีใจที่แบบมันเรามีความหวังกันแล้วทุกคนคือเย้ เอาไว้เจอกันใหม่ค่ะทุกคนโอ้ยหนาวมากตอนนี้มือหนึ่งเย็นแล้วไปแล้วค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะมีความสุขมากมายค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ค่ะขอบคุณที่มากดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็ มีความสุขกับการรับชมคลิปของ T Ning นะเอาไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายบ๊ายบายลินลี่อยู่ไหน